สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสู่คูสู่คน สวัสดีวันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 ของปีครับผม9แรกของปีครับ วันอังคารมกราคม 2024 นะครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เชฟส่งสิพาเที่ยวเด้อมื้อนี้ ไปเลยหาเลาะเที่ยวครับผมมื้อนี้ วันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 แรกของปีครับผมไปเที่ยวกันครับ นั่งรถไฟนะครับ นี่ MRT ครับผม ไปนะครับนี่ต่อด้วย BTS ครับผม ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ไปเที่ยวกันครับผม มาเด้อมื้อนี้เชฟส่งสิพาไปเที่ยวทางใดมาเด้อครับ มาไปนำกันครับผม จวดจวดไปนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุคูสุคน วัดวัด มาหานั่งรถเที่ยวนะครับวันนี้ นั่งรถเที่ยวไปเรื่อยครับผม ไปเรื่อยๆบ่มีจุดหมายปลายทางนะครับ งานเที่ยวครับผม นี่นะครับที่นี่สถานี BTS นะครับ มารอขึ้นรถไปเที่ยวครับผม เที่ยวอย่างเดียวครับวันนี้ครับผม นี่นะครับมาแล้วมาแล้ว BTS มาแล้วนี่ ไปเที่ยวกันครับผม มาเด้อมาเด้อไปเที่ยวนำกันเด้อ จวดจาดพาดปึ้มครับ ไปเรื่อยๆครับจักตกใส่แน่ละมื้อนี้ ไปเรื่อยๆบ่ฮู้มอง จักแม่นตกทางใดแน่ละ ไป จวดจวด สายเดี่ยวนะครับมื้อนี้ มาครับนี่มาวัดครับผมนี่ มาไหว้พระใหญ่นะครับวัด อันนี้วัดประชุมราษฎร์นะครับ วัดประชุมราษฎร์ปทุมธานีคลอง6ครับผม นี่มาทำบุญไหว้พระนะครับ ขอพรครับผม ไหว้พระใหญ่นะครับ วัดประชุมราษฎร์ปทุมธานีนะครับคลอง6ครับผม นี่วัดสวยงามมากครับผมวัด สวยงามสวยงาม วัดใหญ่มากครับผม คันผู้ใดอยากมากราบไหว้บูชามาได้เด้อครับนี่ อยู่คลอง6ครับคลอง6ปทุมธานีครับ มาเด้อมาเด้อนี่ผู้ใดอยากมากราบไหว้มาได้ครับผม นี่วัดใหญ่พระสวยมากครับพระใหญ่ครับผมนี่พระใหญ่ครับนี่สวยๆครับ สวยมากสวยมากพี่น้องเออ ผู้ใดอยากมามาได้ครับปทุมคลอง6ครับผม